สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ
ฟังซ้ำ กด 1 ติดต่อเจ้าหน้าที่กด 9
นี่นะคะ เบอร์นี้นะคะ อ้าว มีมิจฉาชีพนะคะ คือมิจฉาชีพโทรมา บอกว่า มีพัสดุที่จะมาส่งนะคะ คุณมีพัสดุที่ค้างนะคะ ให้กด 9 วันนั้นก็เหมือนกัน วันนั้นมีอะไรให้กด 99 วันนั้นน่ะยาย ให้กดตัวนั้น ให้กดตัวนี้ คุยกับเขาตั้งนาน อ๋อ เราเลยไม่ได้ถ่ายคลิป แต่วันนี้ถ่ายไว้นะคะ ค่ะ มีถ่ายไว้ว่าเบอร์นี้นะคะ ค่ะ เขาก็ใช้เบอร์ธรรมดาเนาะ
ใช้เบอร์นี้
ใช่ ใช้เบอร์ธรรมดาที่โทรมาบอกเรา คุณมีพัสดุตกค้างนะคะ อ้าว มิจฉาชีพหาเงินแบบง่ายๆ ถ้าคุณอะไรก็ให้คุณกด 9 พอพูดมาสองครั้งสามครั้งเราไม่ทำตาม เขาก็กดเลิกนะ กดยกเลิกไปเอง แล้วก็ปล่อยให้เขาพูด โอ้ย คนเรามิจฉาชีพแต่ละคน ไม่เหมือนกันเลย การทำมาหากินแต่ละคน วันนั้นน่ะบอกว่า จะให้คุณมีรายได้ จะให้คุณมีรายได้ ติดต่อทางนี้นะ คุณเข้าไปเฟซของคุณ ก็เราก็ถ่ายรูปไว้อยู่นะ แต่มันหายหรือยังเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ การวิธีฉาชีพหาเงินแต่ละคนนะคะ ค่ะ นี่แหละ เขาเรียกว่าหาเงินบนหลังคนนะคะ คนหาเงินบนหลังคน
เมื่อคืนก็โทรมา
ใคร เจ้าก็โดนเหมือนกันวะ
เออ ค่อยไม่ได้กดรับนะ
เออ
ค่อยก็ปิดแล้ว
เออ เจ้าคือมีถามดู โทรมา สวัสดีนะคะ
ไม่ได้ถาม
ต่อไปถามดูนะ พัสดุอะไรคะที่ตกค้าง เออ ต้องถามรายละเอียด
ค่อย 2 ทุ่ม
แต่เราถามได้ แต่เวลาเขาบอกว่าให้กด 9 อย่างเมื่อกี้นี่ เจ้าจะไปกด เออ ถามไปเลย เหมือนค่อยน่ะ
ถามเขา
เออ ค่อยถาม มื้อนั้นค่อยทักถาม อู้ย ค่อยก็ไม่รู้หรอก เขาบอกว่าให้กดเข้าไป เดี๋ยวจะได้ดูโฆษณา ให้ชมโฆษณาให้เขา แล้วเขาจะให้เงินเราวันละ 300 ถึง 500 ถึง 1,000 บาท เออ
มันเขาขี้โต๊ะ
เออ เขาหาเงินกับเรา แล้วให้กด 99 นะ โอ้ย ฉันก็ไม่กดแล้ว ก็โทรมาอีกนะ เอ้า ทำไมถึงไม่กดล่ะ กดสิ กดสิ คิดดูก่อน ก็จบเลย งั้นกดยกเลิกได้นะ เขาหานะ
อันนี้ก้อนละถามเพิ่นว่า
นั่นสิ
เออ
โดนกันทุกคนนั่นแหละ อย่างนั้นต้องระมัดระวัง เราจะคุยอะไรก็ได้ เราจะพูดอะไรก็ได้ แต่เราจะไปกดเลข เขาให้กดเลขอะไร เราไม่ต้องกดสักเลข
มันให้กดหนึ่ง
แต่มันเขาบอกให้กดเข้าไปลิงก์ของคุณนั้นนะ เข้าไปนี่นะ เราก็ทำตามเขาหมด เขาก็เลยเชื่อเราได้วันนั้น พอ
ไม่ได้กดไปแล้ว
แล้วทีนี้เราก็เชื่อเขาหมด แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า กดเลยเก้หมายเลข 99 อ้าว ทีนี้ เราก็เฉยอยู่ เขาก็โทรมานะ เอ้า กดหรือยัง ทำไมไม่กดหมายเลข 99 คิดดูก่อน เขาก็ยก ถ้าไม่พอใจก็กดยกเลิกไปได้นะ เราก็เฉยเลย นี่ เราต้องหัวเราต้องให้ทันเขา แต่ก่อนเราก็ไม่รู้หรอก ก็ได้ยินลูกบอกให้ บอกให้ว่าหมายเลขนะ เขาบอกให้กดนะ ห้ามกดแท้ๆ เลขไหนก็ตาม
กดแล้วมันเสียเงิน
เราก็เลย เออ กดแล้วไม่รู้มันอะไรแหละ มันก็ต้องมีสิ่งที่เขามีวิธีเอาเงินเรานั่นแหละ ยาย เราก็เลย
ตามไม่ได้ไปกดแล้วจักแม่นผู้หญิงก็โทรมา
เออ มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นแหละโทรมาน่ะ
ไม่ เราก็ไม่รู้เนาะ
เออ นี่ วันนี้ป้าต้อมไปดำนา เพิ่งดำนาเสร็จ เออ ว่าจะพากันไปถอนหญ้า แต่คงหว่านปุ๋ยก่อนนะคะ มะรืนนี้ค่อยจะไปถอนหญ้า ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยก่อน เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยไปใส่ที่นาก่อน รอให้แดดเย็นๆ ก่อน หว่านปุ๋ยนี่เขาไม่ต้องหว่านแดดจ้านะคะ มันจะทำให้ใบข้าว ถูกใบข้าวแล้วจะทำให้ใบข้าวเป็นอะไรล่ะ หมาดเนาะ
มันหมาด มันเหี่ยว
เออ เขาเรียกว่าอย่างนั้นแหละ
กิน
ก็เลย วันนี้พักนะคะ วันนี้พัก หอยก็ยังอยู่นะคะ นี่นะคะ โอ้ย ไม่พักได้ยังไง เมื่อคืนนี้นอนตี 1 นะคะ นอนตี 1 ตื่นตี 3 โอ้โหย เออ มันจะไม่ไหวเลยนะนี่ เห็นไหมนี่ ก็ต้องขังหอยไว้ก่อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปขายหอยเลยวันนี้นะคะ ขังไว้เดี๋ยวนี้แหละ หอยนะสบายนะคะ สบายสบาย หอยนะอาบน้ำให้แล้วก็ขังไว้นะคะ พรุ่งนี้ค่อยไปขาย ก็สบาย เขาก็คายออกเนาะ คายออกเรื่อยๆ นี่ เออ คายออกเรื่อยๆ มันก็จะไม่มีอะไรเลย ทีนี้เวลาไปต้มก็จะสบายเลยนี่ เราใช้ขังไว้แบบนี้ก่อน พรุ่งนี้ก็จะไปขายหอย วันนี้หยุดพักอะไรคะ เพราะว่าเหนื่อยนะคะ กรีดยาง โอ้โห ลุยมากเลย ตื่นตั้งแต่ตี 3 นอนตี 1 ตี 2 ตี 3 อ้าว นอน 2 ชั่วโมง ผวาลุก เพราะว่าฝนตก ต้องวิ่งรีบไปหยอดน้ำกรด ก็เลย หอยก็เลยค้างเลยวันนี้ ไม่ต้องได้ไปขายเลย ไปไม่ได้ เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก ไปไม่ได้ นอนพักนะคะ แล้วก็ขังไว้ตรงนี้ก่อน นี่ ไม่ยากเลย ขายหอยสบายสบาย ขังไว้ตรงนี้เลย เอ้า ขังไว้แบบนี้แหละ อ้าว นี่ ก็คายไปเรื่อยๆ นี่ สบาย อ้าว เสียงฟ้าร้องบ่ ยาย
ฟ้าร้อง
เออ เสียงฟ้า
มันตกแล้ว
เสียงฟ้าร้องแล้ว วันนี้แต่ก่อนแม่ต้อมเนี่ยไปหาหน่อไม้ หาเห็ดขายที่ตลาดน้อยเนาะ แต่นี่เป็นยังไง รายได้ไม่มีเลย
มีได้รายได้แล้ว มีได้ขายเลยเนาะ
ไม่ได้ขายหน่อไม้เหมือนแต่ก่อน
จังแม่นนะพ่นอยู่ที่เรือนก็ได้
เออ มา คือฮอดอยู่บ่
คือฮอดอยู่แหละ
คือฮอดเคยได้ขายเนาะ
โอ้ย คือฮอดเคยได้ขายได้มา มันว่าเงินไม่ได้ก็เอาหน่อไม้มาก็ได้แหละเงิน
เออ หาแบบสบายแน่ พอได้กิน พอได้ใช้สมัยก่อน
มาก็
ตอนนี้
ไม่ได้สักบาทแล้ว
แค่ไปรับจ้างเนาะ ทีนี้ก็ได้แค่ไปรับจ้างนะ
ลกหญ้าแล้ว
รับจ้างถอนหญ้านะคะ นี่นะคะ
ดำนา
เออ หมดแล้วแม่ค้าเลยไม่หมดเลย ตลาดน้อยไปกับตลาดน้อยเลยแม่ค้า พอจบตลาดน้อยก็แม่ค้าก็จบอาชีพทันที
จบแล้วไม่ได้
เออ นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ